โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะกับช่องดูสกอร์ไทยแลนด์นะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอลดูสกอร์.net กันอีกเหมือนเดิมนะครับส่วนวันนี้เรามาวิเคราะห์คู่ไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะวันนี้เป็นการพบกันระหว่างแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านและการมาเยือนของแอตเลติกบิลเบาเวลาตี 3:30ของคืนนี้ด้วยนะครับผมเรามาดูผลการแข่งขันเมื่อวานนะครับผมมายอร์ก้าเสมอไปกันกับเรอัลโซเซดาด0-0ครับส่วนคู่ที่2ซาแฮมตันเจอกันกับวัตฟอร์ดถล่มไป3-0ครับซาแฮมตันถล่มยับครับแล้วมาต่อของคู่ของวันนี้นะครับผมแอตเลติโกมาดริด5นัดหลังสุดยิงไปทั้งหมด 7 ลูกนะครับผมส่วนอันดับอยู่อันดับที่ 4 คะแนนรวมทั้งหมด 48 ครับส่วนฝั่งทางทีมเยือนแอตเลติกบิลเบายิงไปทั้งหมด 8 ลูกนะครับผม5นัดหลังสุดส่วนอันดับอยู่อันดับที่ 5 คะแนนรวมทั้งหมด 45 ครับส่วนราคาต่อรองวันนี้เจ้าบ้านเป็นทีมต่อนะครับผมราคาต่อรองอยู่ที่ครึ่งลูกนะส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งครับกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดคำนวณผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาเลยครับ ก็มาแล้วนะครับสำหรับการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงที่ 68% นะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ 45% ทีมเยือนมีอยู่ 46% วันนี้สูตรให้สูสีกันแต่ว่าสูตรให้ฝั่งทางทีมเยือนมีโอกาสชนะบ้างกว่านะวันนี้ใครได้อยากจะตามให้ลองของฝั่งทางแอตเลติกบิลเบาได้เลยนะครับผมวันนี้ลองสบายๆนะครับวันนี้น่าจะมีขั้นต่ำ2ลูกนะครับผมน่าจะมียิงกันได้เยอะนะแนะนำเป็นสูงแรกตามสูตรบอกเลยมีโอกาสที่จะมีสกอร์สูงถึง 68% เลยครับลองทายสกอร์คู่นี้เข้ามาดูนะครับผมว่าสกอร์คู่นี้จะจบเท่าไหร่นะถ้าทายเข้ามาถูกรับโปรแกรมตัวนี้ไปใช้งานฟรีๆได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ใครที่อยากจะตามให้ตามบิลเบาได้เลยครับมาต่อคู่ที่ 2 ของวันครับแอสตันวิลล่าเปิดบ้านและการเยือนของเชลซีเวลาตี 3ของคืนนี้ด้วยนะครับผมเรามาดูสถิติ5นัดหลังสุดของฝั่งเจ้าบ้านนะครับผมแอสตันวิลล่ายิงไปทั้งหมด 7 ลูกนะครับผม5นัดหลังสุดนะส่วนอันดับอยู่อันดับที่ 4 คะแนนรวมทั้งหมด 46 ครับทีมเยือนวันนี้เชลซียิงไปทั้งหมด 10 ลูกนะครับผม5นัดหลังสุดส่วนอันดับอยู่อันดับที่ 11 คะแนนรวมทั้งหมด 31 ครับราคาวันนี้เจ้าบ้านเป็นทีมต่อนะครับผมราคาต่อรองอยู่ที่เสมอควบครึ่งนะส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งครับกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดคำนวณผลไปเลยครับ รอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาเลยครับก็มาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงที่ 68% นะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ 42% ทีมเยือนมีอยู่ 43% วันนี้สูตรให้สูสีกันทั้ง 2 คู่เลยนะครับผมใครได้อยากจะตามให้ตามผมฝั่งทางเชลซีวันนี้เชลซีลองได้สบายๆนะครับผมวันนี้น่าจะมีขั้นต่ำ2ลูกนะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกตามสูตรบอกเลยวันนี้มีโอกาสที่จะมีสกอร์สูงถึง 68% นะครับผมวันนี้น่าจะยิงกันได้เยอะนะแต่วันนี้สูตรให้ฝั่งทางเชลซีนะครับผมลองได้สบายๆนะใครที่อยากจะตามให้ตามฝั่งทางเชลซีได้เลยวันนี้ฟันธงนะครับลองทายสกอร์ทั้ง2คู่เข้ามาดูว่าจะจบกันที่เท่าไหร่นะถ้าทายเข้ามาถูกรับโปรแกรมตัวนี้ไปใช้งานฟรีๆได้เลยนะลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับวันนี้จัดไป2คู่เน้นๆครับสูตรใช้งานง่ายนะครับผมแค่กรอกข้อมูลไปไม่กี่อย่างแล้วก็คำนวณผลการคำนวณก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับผมใครที่สนใจนะสมัครลิงก์ใต้ description ได้เลยเมมินรอตอบสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ บาย